วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยเป็นเมนูบ้านๆเอามาทำให้ทุกคนดูอีกแล้วนะคะเมนูน้ำพริกเนี่ยไม่ว่าจะทำทีไรนะคะ
คะ
ต่อให้เมนูอะไรมาแทรกกลาง ก็ยังทิ้งเมนูน้ำพริกไปไม่ได้ บอกเลยว่ากินกี่ครั้งกินกี่รอบและกินได้ทุกวันก็ไม่เคยเบื่อเลยค่ะหลังจากที่ฝนทิ้งช่วงมานานพอสมควรวันนี้บ้านสาวลาฝนก็เริ่มเทลงมาแล้วนะคะ
หลัง
และก็ตกติดต่อกันหลายวันแล้วค่ะ บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะเห็นฝนตกฟ้าร้องเป็นไม่ได้พ่อบ้านก็ตื่นตัวนะคะ
พอเห็น
ตื่นตัวที่ว่านี้ก็คือได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องเป็นไม่ได้เลยค่ะ ทุกคนพอกินข้าวเย็นเสร็จก็ชวนสาวลาออกมาทุ่งนานะคะจริงๆเมื่อช่วงหัวค่ำนี้พ่อบ้านก็ออกมาเลาะดูอีกรอบแล้วนะคะ
จริง
ก็ได้กบแล้วก็ปลาไปเยอะพอสมควร พอกินข้าวเย็นเสร็จก็เลยออกมาเลาะดูอีกรอบว่ามันจะยังมีอีกไหมเป็นคนที่ชอบหาปูหาปลาแบบนี้มากเลยนะคะ
สาวลา
ทุกคนรู้สึกว่ามันตื่นเต้นแล้วก็สนุกดีค่ะแต่ก็อย่าดราม่ากันเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเกิดมาเป็นอาหารของเราตั้งแต่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายก็พากินปูกินปลาแบบนี้นะคะ อยู่ตามไร่ตามทุ่งนาเก็บผักเก็บสวนจับปูจับปลาไปทำอาหาร และถ้าเกิดว่าเราไม่จับนะคะ คนอื่นเขาก็จับไปอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่าดราม่ากันเลยนะคะสาวละออกมาวันนี้ไม่ได้ปลาสักตัวมีแต่พ่อบ้านจับได้เลยค่ะ
สาว
สิ่งที่ได้ก็มีแต่ผักบุ้งแล้วก็หอยเชอรี่นะคะเจอผักบุ้งยอดงามๆขาวๆแบบนี้ก็อดใจไม่ไหวค่ะทุกคนคิดเมนูเอาไว้ล่วงหน้าแล้วก็คือผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็เอาผักบุ้งไปลวกจิ้มกับน้ำพริกป่นปลานะคะพ่อบ้านก็ห้ามว่าไม่ต้องเก็บเก็บไปทำไมเก็บไปมันก็เหี่ยวอยู่ดีมันไม่เหี่ยวหรอกค่ะ
พอ
เพราะว่าพรุ่งนี้เช้ากว่าสาวหลาจะตื่นกว่าจะได้มาเก็บมันก็ค่ำพอดีนะคะ และที่สำคัญเวลาที่เท้ามันเปื้อนโคลนและก็ไม่อยากมาเปื้อนอีกรอบค่ะไหนๆก็มาแล้วก็เลยเก็บไปซะเลยส่วนหอยเชอรี่นี้สาวหลาก็นึกเมนูเอาไว้แล้วค่ะทุกคนพรุ่งนี้จะเอาไปต้มนะคะ
และ
แล้วก็กินกับส้มตำตัวเล็กๆกำลังพอดีกินเลยค่ะ ส่วนตัวใหญ่สาวหลาไม่เก็บเอานะคะ เพราะว่ามันจะเหนียว กระแป๋งที่เราเอามาใส่ปลาวันนี้รู้สึกว่ามันจะเล็กเกินไปค่ะทุกคนพอใส่ปลาลงไปแล้วปลามันก็เริ่มกระโดดออกนะคะ เราก็ต้องกลับกันแล้วค่ะทุกคนและมันก็ดึกพอสมควรแล้วนะคะ จริงๆแล้วตอนที่เราหาปลาอยู่ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะ ก็ยังตกลงมาปล่อยๆ ไม่ได้ตกหนักมากเท่าไหร่ค่ะ ก็พอได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู แต่ภาพก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยค่ะ ผลงานวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ ก็ได้กับข้าวไปหลายมื้อเลยค่ะทุกคนพอตื่นเช้ามาสาวหลาก็ไปรีบเข้าสวนนะคะ ไปเก็บหน่อไม้ส่วนเมนูวันนี้ไม่ต้องเดาเลยค่ะทุกคนต้องมีแกงหน่อไม้แน่นอน แกงหน่อไม้เนี่ยไม่ว่าจะแกงทีไรนะคะ ทุกคนจะกินทีไรก็อร่อยทุกทีค่ะ ส่วนสาวหลาจะไม่ทำแค่แกงนะคะ สาวหลาจะเอาแบ่งไปต้มแล้วก็จิ้มกินกับน้ำพริกด้วยค่ะหน่อไม้ต้มเนี่ยจิ้มกินกับป่นปลาหรือว่ากินกับน้ำพริกกะปิเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลยนะคะ หรือจะกินกับส้มตำก็อร่อยดีค่ะ สาวหลาจะต้มหน่อไม้ที่จะเอาไปแกง แล้วก็จะเอาไปจิ้มกับน้ำพริกเนี่ยต้มรวมกันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเวลาที่เขาสุกเวลาที่เขาจืดเดี๋ยวเราค่อยมาแยกทีหลังนะคะก็ได้มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะคะ เคยมีคลิปหนึ่งที่สาวหลาทำแกงหน่อไม้ สาวหลาเคยถามเอาไว้ในคลิปว่าถ้าเกิดว่าใครมีวิธีต้มหน่อไม้ให้จืดไวๆช่วยมาเม้นแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ และก็โชคดีมากๆที่มี FC ท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้ต้มหน่อไม้ใส่ผงชูรสลงไปด้วย แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ จะทำให้หน่อไม้ของเราจืดไวมากๆ ใช้เวลาต้มไม่นานด้วยค่ะ ซึ่งสาวหลาลองแล้วนะคะ ทุกคนได้ผลจริงๆ หน่อไม้ไม่มีรสขมเลยค่ะ และก็ใช้เวลาต้มไม่นานด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมท่านนั้นมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์ทริคดีๆให้กับสาวหลา สาวหลาต้มหน่อไม้เอาไว้ในระหว่างนั้นก็ไปเก็บผักนะคะ แล้วก็มาคั่วพริกหอมแดงกระเทียมพักเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วก็จะมาต้มปลานะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปบุบตะไคร้ให้พอแตก ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ใส่ปลาลงไปนะคะ เราจะปิดฝาเอาไว้รอให้ปลาของเราสุกแล้วก็ให้เขาเปื่อยดีนะคะ ปลาวันนี้ก็จะเป็นปลาดุกนะคะ เป็นปลาดุกนาค่ะทุกคนก็มาต้มใส่กับน้ำปลาร้าแบบนี้เสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะคั่วพริกหอมแดงเสร็จแล้วก็จะเอามาใส่ครกหลังจากนั้นก็จะตำรวมกันให้ละเอียดค่ะ พอปลาของเราเย็นนะคะ ก็แกะเอาแต่เนื้อของเขาหลังจากนั้นก็เอามาใส่ครกเสร็จแล้วก็ตำรวมกันกับพริกหอมแดงกระเทียมที่เราตำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าที่เราต้มกับปลาเมื่อตอนแรกนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปเหยาะน้ำปลาลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็โคเลโคเลตำทุกอย่างให้มันเข้ากันดีค่ะ ชิมรสได้ตามใจชอบนะคะ พอได้รสชาติที่ต้องการก็ตักลงถ้วยเอาไว้ก่อนนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าปลาตัวเดียวจะสามารถทำป่นปลาได้ถ้วยใหญ่เหมือนกันนะคะพอเสร็จแล้วก็จะตักเอาไว้ในถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ มีป่นปลาแล้วก็ต้องมีผักลวก ส่วนผักวันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนาที่สาวหลาเก็บเอามาจากเมื่อคืนนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอหม้อเดือดก็ใส่ผักบุ้งลงไปใส่เกลือไปสักเล็กน้อยนะคะ เราจะต้มให้เขาสุกแล้วก็นิ่มนะคะ แต่ไม่ให้เปื่อยมาก หลังจากนั้นก็จะพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำ วันนี้ก็จะมียอดชะอมด้วยนะคะ ส่วนหน่อไม้ที่สาวหลาต้มเอาไว้ก็จืดเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวหลาจะแยกเอาส่วนที่จะไปจิ้มกับน้ำพริกออกนะคะ ในส่วนที่จะเอาไปแกงก็ไปเทน้ำออกนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปใส่หม้อ หลังจากนั้นเนี่ยก็เติมน้ำย่านางลงไปนะคะตำพริกหอมแดงกระเทียมลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเบือ ข้าวเบือคือข้าวสารเหนียวที่เอาไปแช่กับน้ำร้อนให้เขานิ่มนะคะ เสร็จแล้วก็มาตำให้ละเอียด แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อค่ะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ผงปรุงรสแล้วก็ชูรส แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แต่น้ำปลาสาวหลาจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เผื่อว่ามันเค็มเดี๋ยวมันจะแก้ยาก ก็ปรุงจืดๆเอาไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกลูกโดดลงไปนะคะ พอหม้อของเราเริ่มเดือดต้องหมั่นคนเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวเบือของเราติดก้นหม้อ พอน้ำแกงของเราเริ่มงวดลงแบบนี้นะคะ ชิมแล้วก็ปรับรสชาติได้ตามชอบ ถ้าเกิดว่ายังขาดเหลืออะไรก็สามารถปรุงลงไปได้อีกนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบแมงลักแล้วก็ใบชะอมเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักลงชามได้เลยนะคะ มีป่นปลาแล้วก็มีผักลวกแล้วก็มีแกงหน่อไม้และเมนูที่ขาดไม่ได้เลย เวลาเราทำน้ำพริกเนี่ยจะขาดไข่เจียวไม่ได้นะคะ วันนี้สาวหลาเจียวไข่ใส่หอมแดงเหมือนเช่นเคย ก็จะทอดให้เหลืองหอม แล้วก็ไปเสิร์ฟคู่กันกับน้ำพริกเลยค่ะ และนี่แหละค่ะทุกคน เมนูบ้านๆ หากินตามไร่ตามสวน จับปลาในทุ่งนา เก็บผักในสวนมาทำกับข้าว เมนูบ้านๆ แต่บอกเลยว่าอร่อยและก็อิ่มกันทั้งครอบครัว ถ้าได้แบบนี้บอกเลยว่าเจริญอาหารมากๆ สาวหล่าตัดคลิปนี้ตอนตี 3 นะคะ เป็นคลิปที่ยาวมากๆ แล้วก็ทำยากที่สุดเท่าที่ทำมานะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมจนจบคลิปนะคะ วันนี้สาวหล่าก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ